ครับ สวัสดีครับตอนนี้คุณตากับคุณยายกำลังรับประทานข้าว
อืม
กิจกรรมเช้าวันนี้กินข้าวกับ
อืม
อะไรครับคุณย่าปลาแดกบอง ใช่ไหม
นะ ผัดเครื่องใน
ผัดเครื่องใน กินอย่างอร่อยอร่อย กินตั้งนานแล้วโทรศัพท์เสียก็เลยไม่ได้ถ่ายคุณแหละ
กินอิ่มแล้ว อิ่ม
เออ บ้วน
อิ่มแล้วข้าวแต่มันต่อเดี๋ยวต่อ
อืม
ไปนี้กินผลไม้
อืมอธิบายด้วย
ผลไม้ส้ม
ส้ม
ส้มส้มจ๋อง
อ้าปาก
อืม
คน ลูกน้อยก็ไม่อ้าปาก
อันขี้มูกมาหลายแท้
ผ้ากระดาษไปไหนอะ
อืม ลูกกินข้าวกับขี้มูกพญาติตรง มา กินข้าวหลับหลับ
อืมโอเค วันนี้ก็แค่นี้แหละครับ
อืม
จบ
กินข้าวต้ม
ไม่ใช่ปลาร้าสับเหรอครับ
ไม่ปลาส้มทอด
อ๋ อวันนี้ นึกว่าท่านผอ.กินข้าวกับปลาร้าสับเห็นวางอยู่ข้างๆอ๋อปลาส้มเหรอ
ปลาส้มทอด
ปลาส้มลูกสาวซื้อมาให้เหรอ อร่อยไหมครับ
อร่อยไหม
หืม ไม่รู้อร่อยไม่อร่อยหลับตากินอย่างเดียว
อร่อยมาก
เมื่อไหร่ยื่นมาตรงปากก็ใส่เลย
มาตรงนี้
อ้ำ
อ้าเลย
ยืบ
อ่ะเอา อ้าเลย ไม่อ้ามันจะได้กินได้ไง เออเห็นไหม
อืม <laughs> กินข้าวเหมือนหลวงพ่อเลยนะ นั่งสมาธิกินข้าวยังนั่งสมาธิเลยคุณปู่เนี่ยสุดยอด อืม มีแต่ผักเต็มแต่ไม่กินผักนี่ก็ผัก
มันต้องมีอะไรสักอย่าง
อืม
ไหนดู
นี่ปลาส้มเหรอ
สิ่งนั้นจะเป็นอะไร
ปลาส้ม
นี่ก็ปลาส้มอันนี้ปลาร้าสับ อันนี้ผัก นี่คือนมไม่กินชอบกินอาหารแข็ง วันนี้ก็เท่านี้แหละครับสุขภาพแข็งแรงดีเหมือนเดิมไอ้น้อยอย่าลืมลง อะไรนะลงยูเหรอลง YouTube เหรอ แค่นี้แหละวันนี้ ก็
อิ่มไม่อิ่มไม่เคยอิ่มกินข้าวไม่เคยอิ่ม
อืม
นี่เจ้าเป็นใครกันแน่
ส่วนข้าชื่อมาตู่
กินน้ำ เดี๋ยวจะได้กินยา
ความเคลื่อนไหววันนี้สองตายาย
กินข้าว
กิน กำลังกินข้าวอยู่
เอากล้วยไหม ไหนกระดาษมันนี่เช็ดเนี่ย
อืม
เอานี่ไหม
เออ
เอาไหมเนี่ย เอาไหม เอาไหม คือ ลงไปไหนล่ะ ไหน
วิธีการป้อนข้าวครับเสร็จสิ้นไป <laughs> เรียบร้อยเอาแค่นี้เด้อมื้อนี้เช้านี่เป็นซ้ำนี่ เออ
ไหนล่ะกล้วย
ครบกำหนดชำระค่าดอกเบี้ยแต่ไม่มีเงินจึงขอเลื่อนออกไปก่อน